สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ พาไปดู แม่งูเหลือมนะครับที่กำลังนอนฟักไข่อยู่ในกอไผ่ ในสวนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านท่านางหอมหมู่ห้าตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่ครับหน่วยกู้ภัยมูลที่มิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ครับรับแจ้งจากชาวบ้านนะครับก็ลงพื้นที่ไปจับครับ งูเหลือมตัวนี้ครับก็ความยาวประมาณสัก เกือบเกือบสามเมตรได้ครับเป็นแม่งูเหลือมนะครับที่กำลังนอนฟักไข่ อยู่ในกอไผ่ครับซึ่งชาวบ้านกำลังปรับแต่งพื้นที่สวนครับเอารถขุดเข้าไปปรับครับแล้วก็ไปจ้าเอกับแม่งูเหลือมนอนฟักไข่อยู่ในกอไผ่เลยครับตกใจละสิครับทีนี้ครับ ไปเจอเข้าจังๆแบบนี้ครับดุมากครับตอนที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ครับไปช่วยฉับนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันชูคอฉกตลอดเวลาครับหวงไข่มากเลยครับ ใครไปเจอสภาพนี้เพ่นก่อนครับไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าเป็นงูเนี่ยครับไปก่อนเลยครับโดยเฉพาะงูที่กำลังฟักไข่อยู่เนี่ยครับดุครับดุมากเลย จะเป็นแม่งูหรือแม่กลก็หวงไข่กันทุกคนแล้วครับหวงลูกหวงไข่ไม่ให้ใครเข้าใกล้ครับนี่ครับ นี่เป็นไข่ของงูเหลือมนะครับเคยเห็นไหมครับเหมือนกับลูกลองกองเลยครับเบียดกับเป็นช่อกลมเลยครับนี่ อือหือขนหัวลุกก็พองขนครับเห็นแล้วพองขนเลยครับ กู้ภัยก็พา เอาไปปล่อยไว้ในที่ปลอดภัยนะครับอยู่แถวๆนี้ไม่ปลอดภัยชาวบ้านก็กลัวด้วยครับ นี่เป็นแม่งูนะครับจับไปแล้วพร้อมกับไข่ โอ้โหก้อนเดียวเนี่ยเจอแล้วเนี่ยอือหือขนหัวลุกจริงๆครับ กำลังจะฟักออกมาเป็นตัวแล้วครับเนี่ยใกล้แล้วครับใกล้เต็มทีแล้วครับ ดูสิครับนี่ดูใกล้ๆครับ นี่ข้างในเนี่ยเป็นลูกงูเหลือมนะครับอยู่ข้างในไม่ใช่ว่าไข่ไข่เป็ดไก่ไข่นะครับไข่งูเหลือมครับโอ้โห นี่ชาวบ้านครับเจอแล้วตกใจครับชาวบ้านก็บอกว่ากำลังปรับแต่งพื้นที่สวนข้างบ้านก็ไปเจอกันแม่งูเหลือมนอนฟักไข่อยู่ครับไม่ใช่ตัวแรกนะครับก็มีอยู่หลายตัวครับที่ ก่อนหน้านี้ก็ไปเจอมาแล้วครับตอนกลางคืนมันก็ไปครับ ก็ต้องเรียกกู้ภัยมาจับแล้วครับใครที่มีสวนอยู่ ข้างๆบ้านในระวังหน่อยครับพวกงูพวกอะไรเนี่ยครับอย่าว่าไม่มีนะครับถ้าไปเจอแล้วเนี่ยต้องเรียกกู้ภัยครับอย่าเข้าไปจับเองครับไม่ปลอดภัยครับกู้ภัยก็พาไปปล่อยในป่าธรรมชาตินะครับปลอดภัยทั้งแม่งูทั้งไข่งูครับ